คำถาม how are you doing กับ what are you doing ต่างกันยังไง ง่ายๆคือ how are you doing แปลว่าคุณเป็นยังไงบ้าง และส่วน what are you doing แปลว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ แต่ถ้าเราถูกถามคำถามนี้ เราควรตอบว่ายังไงล่ะ คำถาม how are you doing เหมือนกับคำถาม how are you เราก็เลยตอบได้ว่า I'm good. How are you? คำตอบส่วน what are you doing ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับ ปกติคำถาม what are you doing ถามถึงคุณกำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้ในปัจจุบัน ถ้าเป็นแบบนี้เราตอบได้ว่า I'm ตามด้วย verb ing เพราะโครงสร้างนี้เป็น present continuous tense ซึ่งเป็น tense ที่เราใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันครับ เช่น I'm eating. I'm working. I'm talking to my friend. แต่เรื่อง what are you doing ยังไม่จบครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษชอบทำให้ชีวิตของคุณลำบากนะ เมื่อกี้ผมพูดว่าเราใช้ present continuous tense กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันใช่ไหม แต่เราก็ใช้ tense นี้กับแผนที่เราวางไว้ในตารางแล้ว เช่น พูดถึงอนาคต พรุ่งนี้คุณจะทำอะไรบ้าง สำหรับคำถามนี้เราใช้ future simple tense ได้ เช่น What will you do tomorrow? แต่ในสถานการณ์นี้เจ้าของภาษาอังกฤษมักจะใช้ present continuous tense มากกว่า เมื่อเราถามถึง plans เช่น What are you doing tomorrow? เหมือนกับ What are your plans tomorrow? อ่ะ อีกตัวอย่างเช่น พรุ่งนี้คุณแผนว่าจะทำอะไร What are you doing tomorrow? ตอบว่า ผมจะเล่นเทนนิสกับเพื่อน I'm playing tennis with my friends tomorrow. เห็นไหม ถ้าเราพูดถึงแผนที่เราวางไว้ในอนาคตแล้ว เราใช้ present continuous tense ได้ครับ ถ้าคุณสนใจเรียนภาษาอังกฤษสด พิมพ์ สอง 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 ไว้ใต้คอมเมนต์เลยครับ